การพบกันระหว่างอาร์เซน่อลและแอสตันวิลล่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันที่หลายคนตั้งตารอในคืนวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซน่อลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า โดยเกมนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทั้งสองทีมที่กำลังมุ่งหน้าสู่ช่วงสำคัญของฤดูกาล เรามาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน มาเริ่มที่ฝั่งของทางฟอร์มการเล่นของอาร์เซน่อล ในฤดูกาลนี้อาร์เซน่อลมีผลงานที่น่าประทับใจ โดยลงสนามในลีกไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด เก็บชัยชนะได้ สิบสอง นัด เสมอ เจ็ด และพ่ายแพ้เพียง สอง นัดเท่านั้นทีมของมิเกลอาร์เตต้าแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งในเกมรุก และรับโดยยิงได้ถึง สี่สิบเอ็ด ประตู และเสียเพียง สิบเก้า ประตูเท่านั้นขณะนี้พวกเขารั้งอันดับสองของตารางมี สี่สิบสาม คะแนนเป็นรอง เพียงจ่าฝูงและกำลังไล่ล่าตำแหน่งแชมป์อย่างเข้มข้น มาต่อที่ทางของฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่า ฝั่งผู้มาเยือนแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่อดีตกุนซือของอาร์เซน่อลเอง ก็ทำผลงานได้ไม่น้อยหน้า โดยใน ยี่สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะได้ สิบ นัด เสมอ ห้า และแพ้ หก นัดแม้ จะเสียประตูค่อนข้างเยอะ สามสิบสอง ประตู แต่เกมรุกของพวกเขาก็ยังมีประสิทธิภาพยิงได้ถึง สามสิบเอ็ด ประตูตอนนี้อยู่อันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนมี สามสิบห้า คะแนนกำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างเต็มตัว สถิติการพบกัน ในการเผชิญหน้ากัน ห้า นัดหลังสุดอาร์เซน่อลเหนือกว่าเล็กน้อย โดยชนะได้ สาม ครั้ง และแอสตันวิลล่าชนะ สอง ครั้ง โดยไม่มีผลเสมอเลยการเจอกันครั้งล่าสุดที่สนามวิลล่าภาคเป็นอาร์เซน่อลที่บุกไปเก็บชัยชนะ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาในเกมเยือน ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม อาร์เซน่อลช่วงหลังผลงานสะดุดเล็กน้อย โดยชนะเพียง หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง นัด ซึ่งเป็นจุดที่อาร์เตต้าต้องเร่งปรับแก้เพื่อรักษาเส้นทางลุ้นแชมป์ แอสตันวิลล่า ฟอร์มร้อนแรงใน ห้า นัดหลังสุด โดยชนะถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้เพียง หนึ่ง นัด แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความมั่นใจ และอยู่ในช่วงที่กำลังไปได้สวย ความสำคัญของเกมนี้ สำหรับอาร์เซน่อลนี่เป็นโอกาสสำคัญในการเก็บ สาม แต้ม เพื่อลดช่องว่างกับจ่าฝูง และสร้างความมั่นใจก่อนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลส่วนแอสตันวิลล่าหากสามารถบุกมาเก็บแต้มได้จะเป็นการยืนยันถึงความพร้อมในการแข่งขันระดับสูง และช่วยเสริมโอกาสในการจบฤดูกาลในตำแหน่งที่สูงขึ้น คืนนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลทั้งสองทีมไม่ควรพลาด ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับหากชอบสามารถกดไลค์ เพื่อให้กำลังใจกันได้นะครับ